ก็สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาไหว้พระ ที่วัดเขาพระศรีสรรเพชญารามนะครับ หรือ วัดที่ชาวบ้านเคยเรียกกันนะครับ ว่าวัดเขาพระ ชาวบ้านแถวๆนี้เรียกกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูมาชมแหล่งประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่มีมายาวนานตั้งแต่ยุคของสุโขทัยหรือยุคอยุธยานะครับ ตอนต้นเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูเจดีย์ด้านบน เราก็ดูด้านล่างสุดดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นถ้ำนะครับ ถ้ำแห่งนี้นะครับ สามารถทะลุชั้น2ได้นะครับ เป็นถ้ำที่มีค้างคาวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูที่ค้างคาวอาศัยอยู่ครับ ตอนนี้ก็เจอค้างคาวแล้วครับ ค้างคาวก็เนี่ยฮะอยู่ในซอกหลืบ เขาบอกว่าให้เสียงเบาๆ นะครับ เสียงเบาๆ ห้ามเสียงดัง เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมฮะตอนนี้ มันบินมันตี นะครับ นี่คือค้างคาว แต่ที่สำคัญมันมีกลิ่นเหม็นของขี้ค้างคาว มูลค้างคาวนะครับ นี่คือบริเวณรอบๆครับ เพื่อนเห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมเงียบๆนะ ไม่พูดดังครับ เพราะค้างคาวเงียบนิ่งสงบครับตอนนี้ ก็เดินกันต่อครับ ช่องนี้ เขาบอกว่าสามารถทะลุ ขึ้นชั้น2ได้ แต่ผมก็ไม่กล้าขึ้นนะ แต่ผมก็พาเพื่อนๆค่อยๆเดินขึ้นไปฮะ เพื่อที่จะไปดูค้างคาวตอนกลางวันเขาหลับนอนกันอยู่นะฮะ ว่าค้างคาวจะเยอะแค่ไหน ตามมาเพื่อนๆ ทางเดินก็ มืดๆหน่อย เป็นถ้ำที่สามารถทะลุชั้น2ได้นะครับ ที่เห็นแสงอยู่นั่นคือเป็นแสงจากชั้น2ส่องลงมาในถ้ำนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ บินอยู่เมื่อกี้ฮะ นี่คือค้างคาวนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆ รู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็น ของค้างคาว แล้วเราได้ยิน เพื่อนๆได้ยินเสียงตามเหมือนผมไหมฮะ ตอนนี้เสียงเหมือนค้างคาวบิน ค้างคาวร้อง เนี่ยฮะ เต็มไปหมดเลยครับ ผมกลัวมากว่าค้างคาวจะขี้ใส่หัวครับตอนนี้ นั่นคือชั้น2ครับ ที่เราเห็นอยู่ฮะ ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆขึ้นชั้น2นะครับ ขึ้นบันไดมาอีกก็ ประมาณสัก30 เมตรนะครับ ก็จะเป็นชั้น2 ชั้นนี้จะมีความเป็นมาก็คือจะมีพระนอนนะครับ หรือ พระพุทธไสยญาตินะครับ ก็ประวัติของวัดแห่งนี้นะครับ เดิมชาวบ้านแถวๆนี้เรียกกันว่าวัดเขาพระนะครับ เนื่องจากมีพระนอนนะครับ หรือพระพุทธไสยญาตินะครับประดิษฐานอยู่บนเพิงผาบริเวณ ไหลไกลเขาทางด้านทิศตะวันออกนะครับเพื่อนๆ จนกระทั่งในปี 2509 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงชื่อวัดเป็น วัดเขาพระศรีสรรเพชญารามนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญบนยอดเขาได้แก่เจดีย์ เป็นเจดีย์ก่ออิฐสอปูนนะครับ มีการบูรณะมาแล้วอย่างน้อย2สมัยนะครับ โดยสมัยแรกเป็นสมัยของธราวดีนะครับ เหลือเพียงรากฐานนะครับ และต่อมาสมัยอยุธยา ได้สร้างเจดีย์ทรงกลมทับไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ และที่เราเห็นนี่คือพระพุทธไสยญาตินะครับ องค์ที่ว่า เป็นพระพุทธไสยญาติที่ไม่เหมือนที่เราเคยเห็นมาก่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราไปวัดไหนเราก็ต้องทำความสะอาด ปัดถูปัดกวาด บางจุดของวัดนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อนๆ เป็นธรรมดาครับเพื่อนๆ ผมมาผมก็ต้องกวาด อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ไม่กวาดไม่ได้ครับ อายเขา เพราะชาวบ้านชาวช่องเขาก็มาไหว้พระเขาก็กวาดก็ถูกันทุกคนครับ ตอนนี้ก็มีผู้คนเริ่มจะทยอยเข้ามาทำบุญแล้วครับ
ก็แล้วเราก็จะไปขึ้นข้างบนชั้นที่2ต่อครับ เมื่อกี้ขึ้นมาชั้น1แล้วที่เป็นพระนอนพระพุทธไสยญาตินะครับ ต่อไปก็เป็นชั้นสูงสุดแล้วครับ อากาศตอนเช้าๆดีมากครับ ท้องฟ้าโล่งโปร่งใส ที่สำคัญนะครับ เราเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เลยนะครับ ก็นี่คือมุมสูงนะครับของอำเภออู่ทองครับ เป็น เขาพระ นะครับอำเภอเขาพระนะครับ นี่คือมุมด้านสูงนะครับ ที่ยังไม่ได้สูงมากนะฮะผมยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย นี่เป็นทางเข้ามาครับ พื้นที่ก็ใหญ่อลังการนะฮะ เราก็จะขึ้นข้างบนต่อครับ ใกล้ถึงข้างบนแล้วครับ ก็เหลือไม่กี่ขั้นบันได เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ว้าว โอ้ สวยงามมากครับ ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับ นี่ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเรานะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ เขาเรียกทรงอะไร ผมก็ไม่รู้เพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ สวยมากครับ บริเวณรอบๆก็สวยครับ นี่คืออยู่บนยอดของเขาพระนะครับ ที่เห็นบริเวณรอบๆครับ มุมนี้ยิ่งสวยครับ อากาศดีครับ แล้วเราก็ต้อง เข้าไปไหว้พระครับ สักครั้งหนึ่งมาก็ต้องไหว้พระ ทำบุญครับ เมื่อเช้าก็ทำบุญไปแล้วครับ
สวยงามมากเพื่อนๆ เจดีย์ทรงนี้น่าจะเป็นทรงคล้ายๆกับ เจดีย์ที่อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ
นี่คือด้านในนะครับ ก็จะมีรอยพระพุทธบาทครับ ก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ สวยจังเลย
เนี่ยครับเจดีย์ ต่อมาสมัยอยุธยาได้ทำการบูรณะใหม่อีกรอบนะครับสร้างเจดีย์ทรงกลมไว้ทับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต่อมากรมศิลปากรนะครับได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานเขาพระนะครับในวันที่ 8 มีนาคมพุทธศักราช 2478 ครับ และได้ประกาศเขตโบราณสถานแห่งนี้ในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2500 มีเนื้อที่ประมาณ 8 เส้น 17 วานะครับ และต่อมากรมศิลปากรสุพรรณบุรีที่ 2 นะครับได้ดำเนินการขุดแต่งบูรณะเจดีย์เขาพระนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2555 นะครับและได้บูรณะมีความมั่นคงตามรูปแบบสถาปัตยกรรมเดิมนะครับตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันครับ และต่อไปเราก็จะไปกราบไหว้พ่อร.5 ของเรานะครับ
ก็เราจะอยู่บนยอดเจดีย์นะครับ ที่เขาพระ เราก็จะมองออกมาด้านหลังนะครับ ก็จะเห็น ภูเขาลูกอื่นๆนะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างเยอะแยะครับ ที่สำคัญเราจะมองไปเห็นพระ ที่เรากำลังจะไปนะครับ ก็คือ พระที่เขาแกะสลักบนหน้าผานะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปตรงนั้นนะครับ ที่เรายืนอยู่นะครับ เป็นภูเขาของเขาพระนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญนะครับ ของจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะพาไปที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ที่เป็นพระพุทธรูปแกะสลักบนภูเขาหรือหน้าผาใหญ่ๆนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไป กันเลยครับ